ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอก9เล่า10ค่ะ ล่าสุดนะคะทุกคนคะต้องบอกเลยว่าบิ๊กโจ๊กของเราเนี่ยได้ออกมาพูดนะคะว่าไม่หลบหนีรับทราบข้อกล่าวหาหมิ่นประมาทปมสตชนะคะ เป็นองค์กรอาชญากรรมนั่นเองค่ะ แล้วนะคะยังพูดพร้อมว่าพร้อมสู้ทุกคดีนะคะ แล้วก็สวนกลับนะคะผบตรเนี่ยหลังถูกนะคะกล่าวหาว่าหมิ่นสตชนั่นเองค่ะ พอเรื่องถึงหูบิ๊กโจ๊กนะคะบิ๊กโจ๊กก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับประเด็นนี้กันเลยค่ะทุกคนค่ะจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปดูคลิปของบิ๊กโจ๊กที่ให้สัมภาษณ์กันได้เลยค่ะ
ทราบจากข่าวนะครับนะว่าท่านพลเอกกิตติรัตน์ผบตรมอบหมายพลโทจรงค์ผิวพันธ์นะรองจเรตำรวจนะมาร้องทุกข์กล่าวโทษผมนะในเรื่องหมิ่นประมาทนะสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับนะ ผมก็เลย วันนี้ยังไม่มีหมายเรียกไม่มีทั้งสิ้นนะยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาทั้งสิ้นนะครับนะแต่ผมก็มาแสดงความบริสุทธิ์ใจนะก็คือมาพบพนักงานสอบสวนตามที่มี ข่าวออกว่ามีการกล่าวหาผมนะครับนะวันนี้ก็ยังไม่ได้มีการดำเนินคดีอะไรผมทั้งสิ้นแต่เพียงแต่ว่า เราก็ชัดเจนในเรื่องที่เรามาแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเราอยู่นะเราไม่ได้หลบหนีไปไหนนะครับนะแล้วก็เราพร้อมต่อสู้คดีนะครับนะซึ่งคดีก็ไม่ได้กังวลใจอะไรนะครับนะเพราะว่าผมดูประเด็นแห่งคดีแล้วเนี่ยนะก็ไม่ได้มีอะไรที่น่ากังวลนะเป็นเรื่อง ที่ เป็นการแจ้งความเพื่อปิดปากมากกว่านะแต่ยิ่งปิดปากยิ่งทำอะไรไม่ได้นะครับนะเพราะว่าสิ่งที่ผมพูดมันเป็นความจริงแล้วมันเป็นการแสดงความคิดเห็นให้ประชาชนเขาเห็นเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและสาธารณะรวมถึงเป็นประโยชน์ต่อตัวองค์กรสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองนะครับนะแล้วถ้าไปย้อนดูคลิปวันที่31นะตุลาคมซึ่งเป็นคลิปแรกที่ผมพูดเลยในรายการของท็อปนิวก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าคำพูดที่ผมพูดเนี่ยหนึ่งข้อแรกไม่ได้เอ่ยถึงคำว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะผมบอกว่าตำรวจเนี่ยแหละเป็นองค์กรอาชญากรรม ที่ใหญ่ที่สุดโดยมีข้อมูลความเป็นจริงพื้นฐานอยู่แล้วว่า มีตำรวจรับส่วยเว็บพนันนะ30 กว่าคนและก็200 กว่าคนนะครับนะรวมถึงผบตรด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ในสิ่งเหล่านี้เป็นความจริงทั้งสิ้นนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้การมากล่าวหาผมว่า ผมไป ตำหนิหรือไปหมิ่นสำนักงานตำรวจแห่งชาติผมก็ฝากเตือนผบตรว่าไปดูดีซะก่อนนะก่อนที่จะมากล่าวหาผมเดี๋ยวมันจะวกย้อนกลับไปหาท่านอีกนะครับนะเพราะอย่าลืมว่าท่านเป็นคนมอบอำนาจมานะครับนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมพูดถึงคำว่าตำรวจนะครับนะแล้วต้องเรียนต่อว่า ในส่วนความเห็นของผมนะครับนะหรือความเห็นของประชาชนคนไทยทั้งแผ่นดินวันนี้เราเห็นชัดเจนอยู่แล้วว่า ตำรวจเนี่ยรับผลประโยชน์จากเว็บพนันเยอะจริงๆไม่งั้นเว็บพนันไม่เกินกลาขนาดนี้นะครับนะแม้กระทั่ง พันเอกวิรุธเนี่ยยังออกมาพูดเลยว่าผมเนี่ยพูดผิดนะตำรวจเนี่ยไม่ใช่องค์กรอาชญากรรมที่ใหญ่ที่สุด แต่เป็นองค์กรอาชญากรรมอันนี้คำพูดของพี่วิรุธนะเป็นองค์กรอาชญากรรมที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับบอกว่าผมพูดเบาไปนะ ผมก็ต้องเรียกว่า ในส่วนเหล่านี้นะครับถามว่าทำไมไม่ไปแจ้งความพี่วิรุธเพราะว่าต้องแจ้งความผมว่าผมเป็นตัวจี๊ดไงนะรู้เรื่องเยอะที่สุดนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็มาแสดงตัวแสดงตนว่าผมเนี่ยพร้อมต่อสู้คดีนะครับนะแล้วก็ ถ้าพร้อมให้เรียกได้ตลอดเวลานะครับเรียกเมื่อไหร่ก็มาเมื่อนั้นนะครับอีกอย่างผมก็จะลงไปใต้ในเย็นนี้ในค่ำนี้ละนะเดี๋ยวลงไปหลายวันลงไปหาดใหญ่ไปช่วยประชาชนก่อนนะฮะเพราะฉะนั้น ก็ต้องฝากเรียนว่าที่มีรองผู้จัดการบางท่านบอกว่าผมหนีเหนืออะไรต่างๆเนี่ยนะผมเนี่ยชัดเจนนะครับนะพร้อมต่อสู้คดีแล้วไม่เคยหนีนะคนหนีเนี่ยน่าจะเป็นลูกพี่ของคนนั้นมากกว่านะครับนะวันนี้ผมก็ทราบพิกัดบ้านทราบอะไรหมดแล้วนะครับนะเดี๋ยวความจริงจะค่อยออกมาเองแหละนะว่าพิกัดบ้านเนี่ยที่อังกฤษเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับนะ วันนี้ก็ต้องกราบเรียนนะครับว่าการเอาความจริงมาเปิดเผยกันการต่อสู้คดีต่างๆการเอาความจริงมาเปิดเผยประชาชนได้เห็นเนี่ย วันนี้เป็นประโยชน์ต่อประชาชนทั้งสิ้นนะครับมีประชาชนเข้ามาเป็นสมการด้วยเมื่อก่อนเนี่ยการเปิดเผยความจริงเนี่ยเราไม่มีประชาชนมาเป็นสมการนะเรามีแต่เปิดแอบกันบ้างอะไรบ้างวันนี้ประชาชนจะได้เห็นนะครับนะเพราะฉะนั้นหลังจากนี้นะผมก็จะไปที่ศาลปกครองนะครับนะแล้วไปที่ศาลรัฐธรรมนูญนะก็เดี๋ยวถ้าน้องสื่อพยาตามไปก็ไปศาลปกครองได้เลยผมใช้เวลาที่นี่ไม่นานนะครับเพราะวันนี้ก็ไม่ได้มาให้ปากคำอะไรทั้งสิ้นนะครับ
ไม่ครับที่ท่านมาวันนี้หมายความว่ากลัวว่าจะมีการออกหมายจับก่อนเลยรีบ
อ๋อไม่คือคดีนี้ออกหมายจับไม่ได้ เพราะว่าเป็นคดีที่มีอัตราโทษไม่เกิน3 ปียังไงก็ออกหมายจับไม่ได้ เต็มที่แค่ออกหมายเรียก นะครับนะยังไงออกหมายจับก่อนไม่ได้
ถ้ามีหมายเรียกเนี่ยท่านจะมาไหมฮะ
ฮะ
ถ้ามีหมายเรียกไปถึงแล้วจะมาไหม
มาคืออย่างผมมาวันนี้เขาก็ออกหมายเรียกผมไม่ได้อยู่แล้วนะผมมาแสดงตัวคือจะออกหมายเรียกหรือไม่ออกหมายเรียกเนี่ยไม่มีผล นะครับวันนี้ผมก็ถือโอกาส ผมก็โทรศัพท์บอกผู้การกองปราบเขาแล้วนะว่าผมจะมาวันไหนวันไหนนะครับนะ
ถ้าเกิดมาวันนี้ก็จะขอสอบปากคำท่านเลยยินดีเลยไหมฮะ
ยินดีแต่ว่าการจะให้ปากคำผมเนี่ยก็เป็นสิทธิ์ที่ผมต้องรู้ก่อนว่าเขากล่าวหาผมเรื่องอะไรนะคือวันนี้จะสอบปากคำผมคงยังทำไม่ได้เพราะว่าเขายังไม่ได้กล่าวหาผมถูกไหมครับพูดง่ายว่าผมยังไม่มีคดีแต่ผมมาแสดงความบริสุทธิ์ใจแสดงความพร้อมว่า ผมอยู่นะ ผมไม่ได้หลบหนีไปอังกฤษนะ ผมพร้อมต่อสู้คดีนะครับอะไรเงี้ยนะ
ถ้าจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาวันนี้เลยสามารถทำได้ไหมคะ
ก็พนักงานสอบสวนเขาสามารถทำได้หมดนะครับนะเขาสามารถทำได้หมดแต่ว่าการจะแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยเขาก็ต้องระมัดระวังตัวด้วยวันนี้ก็ต้องกลับเรียนว่าใครจะแจ้งข้อกล่าวหาผมหรืออะไรเนี่ยวันนี้น้องๆพนักงานสอบสวนเขาต้องระมัดระวังตัวหมดแหละเพราะเขารู้ว่า ไม่ดีผมก็ฟ้องนะครับนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยปลายอาทิตย์จะมีข่าวใหญ่กว่านี้นะครับนะเดี๋ยวจะไล่รวบยอดทั้งหมดนะครับนะเพราะว่าวันนี้เราเห็นแล้วว่า พนักงานสอบสวนคนไหนกระทำผิดหรือถูกบ้างนะครับเราเห็นแล้วว่าพนักงานสอบสวนคนไหนเนี่ยทำผิดทำถูกนะครับผบ.ตร.หรือว่าแต่ละท่านเนี่ยนะที่เป็นกูรูต่างๆไม่ใช่กูรูที่เกษียณนะกูรูเก่งๆทั้งหมดอ่ะนะ ท่านไหนทำอะไรบ้างผมใช้เวลาอยู่ในความเงียบ1 ปีเพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลทั้งหมดนะครับไม่ได้ว่าหมายว่าผมเงียบไปเนี่ยผมจะอยู่เฉยๆนะ ผมทำการบ้านทุกวันนะครับเหมือนนักมวยอ่ะฟิตซ้อมทุกวันเนี่ยชกทุกวันเนี่ยนะแต่ว่าวันนี้ต้องมาชกจริงละนะครับนะ
ท่านครับวันนี้เหมือนเรามาเหยียบถิ่นของคนที่เคยบอกว่า ถ้าเกิดว่าปปชชี้มูลความผิดท่านจะหนี ท่านมีอะไรอยากจะบอกคนที่ปรามาส
นี่ไงผมก็บอกไปแล้วไงว่า คนจะหนีไม่ใช่ผมคืออย่างนี้คนนี้ที่เขาออกมาพูดเนี่ยมันไม่ใช่ว่า เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะเขาก็ต้องทำหน้าที่นี้เพราะเขาได้ตั๋วช้างมาดินะ นะเพราะเขาได้ตั๋วช้างมาจาก ผู้มีพระคุณเขาก็ต้องตอบแทนผู้มีพระคุณ แม้กระทั่งผู้มีพระคุณทำผิดทำถูก กูก็ต้องถูกไว้ก่อนถูกไหมครับแม้กระทั่ง เรื่องส่วยทางหลวงทางหลวงอะไรต่างเนี่ยนะมีไม่มีกูก็ต้องถูกไว้ก่อนนะเพราะฉะนั้นวันนี้มันถึงได้บอกว่า เราต้องมายืนอยู่ด้วยกันบนหลักกฎหมายแล้วก็อะไรเป็นผิดเราต้องเห็นตรงกันไอ้ความขัดแย้งเราต้องไว้ทีหลังนะครับเหมือนกับเว็บพนันเนี่ย ผมกับผบ.ตร.เนี่ยนะต้อง เราจบโรงเรียนล้อมหลวดจบนักเรียนเตรียมทหารเนี่ย อะไรเป็นสิ่งที่ไม่ชอบเราต้องยืนตรงกันเราต้องเห็นตรงกันแล้วช่วยกันแก้นะครับผมอยู่ข้างนอกท่านอยู่ข้างในนะเราต้องช่วยกันแก้แต่ไม่ใช่ท่านจะมาขัดขวางผมไม่ให้ผม เปิดเผยความจริงให้ประชาชนได้เห็นนะฮะอันนี้ก็คือการขัดขวางผมการสกัดผมนะครับนะโดยการเอาคดีมาสกัดผมนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ ในส่วนการดำเนินการเรื่องเว็บพนัน เรื่องสแกมเมอร์เห็นไหมครับ ผมถึงได้บอกกันว่าสแกมเมอร์เว็บพนันเนี่ยมันเป็นแค่ลิเกเห็นไหมครับประชาชนก็จะเห็นว่าท่านนายกท่านผบ.ตร.ก็ไม่ได้ทำอะไรเป็นรูปธรรมนะครับเห็นไหมครับมันเป็นแค่ลิเกโรงหนึ่งแล้วเห็นไหมครับก็มาส่วยตำรวจอีก นะตำรวจร้องระงมกันทั้งประเทศอ่ะโทรมาหาผมเยอะแยะไปหมดผมก็ช่วยอะไรไม่ได้ เห็นไหมครับนายกรัฐมนตรีก็ไม่แก้ปัญหา วกมาเรื่องน้ำท่วมอีกนะก็เต็มที่ไปอีกถูกไหมครับวันนี้ ถ้าไปถามข้อมูลจากคุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์คุณเปิ้ลนาคอนก็ต้องตอบว่าศพมีพันศพ นะแต่ภาครัฐบอกไม่มีวันนี้ผมก็รอโทรศัพท์จากปลัดกระทรวงสาธารณสุขอยู่ ร้องตั้งแต่ตอนตี 5แล้วเนี่ยยังไม่เห็นโทรแจ้งทันทีว่าจะให้ไปนับศพเมื่อไหร่ นะครับเนี่ยผมก็รอเดี๋ยวก็จะรอท่านเรื่อยๆนะครับนะ วันนี้ก็กระอ้อมแก้มกันหมดนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะทำไปเพื่ออะไรเรื่องการปกปิดจำนวนศพนะครับแล้วก็เอาคนมาโจมตีผมไม่มีประโยชน์หรอกเพราะผมเป็น nobody อ่ะนะผมไม่ใช่เป็นนักการเมืองและผมไม่ได้หาเสียงด้วย นะผมไม่ได้จะลงสสลงนายกอบจอะไรผมแค่เห็นความเดือดร้อนชาวบ้านผมก็ทนไม่ไหวแค่นั้นเองแล้ววันนี้นะครับผมก็ต้องกราบเรียนว่า วันนี้เห็นไหมครับนายกอนุทินประกาศบอกว่า เดี๋ยวจะมีน้ำมาเลย จะมีน้ำมาทันที มีไหม ไม่มีแล้วชาวบ้านเขาจะล้างบ้านยังไงก็ไม่มีน้ำ แล้ววันนี้นะครับ บอกว่า ให้ไปถ่ายรูปความเสียหายถูกไหมครับ แล้วจะไปถ่ายยังไงเพราะเขาไม่มีไฟจะชาร์จโทรศัพท์ ถูกไหมครับเครื่องปั่นไฟก็ไม่ได้ปั่นไฟให้เขา คือจนกระทั่งอะไรครับเมื่อคืนเนี่ยผมก็ต้องทนไม่ไหวนะผมก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนนิดนึงนะครับว่าตอนนี้ผมเปิดเว็บไซต์ละนะหักพาน .com นะครับฝากเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่า ผมจะทำหน้าที่เป็น ผู้ประสานงานให้ท่านในการที่จะ รับเงินเยียวยา 9,000 บาทและ2 ล้านบาทเพราะนั้นก็ฝากถึงพ่อแม่พี่น้องนะครับว่าใครที่ มีผู้เสียชีวิตนะครับนะแล้วต้องการจะให้ผมประสานงานเรื่องเงินเยียวยาให้ขอให้ท่านแจ้งเข้ามาที่เว็บไซต์ หักพาน .com นะครับผมจะทำหน้าที่ประสานงานให้ท่านอย่างรวดเร็ว นะครับเพราะว่าวันนี้ผมเข้าใจคือที่ต้องเปิดเว็บไซต์เพราะอะไรครับเพราะว่ามีคนในพื้นที่โทรมาหาผมเยอะแยะไปหมดว่า พี่โจ๊ก จะไปรับเงินไอ้ 9,000 ได้ที่ไหน ผมก็ตอบไม่ได้จนกระทั่งผมต้องมานั่งศึกษาเองนะครับนะเอาโอเคผมเข้าใจละแล้วเดี๋ยวผมจะรับประสานให้ทั้งหมดแต่ว่าขอให้ท่านแจ้งมาที่เว็บไซต์ผมนะทีนี้การแจ้งง่ายๆนะหนึ่ง ท่านแจ้งชื่อ หมายเลขบัตรประชาชน นะว่า ท่านมีญาติเสียชีวิตเท่าไหร่นะวันนี้นะครับผมต้องฝากรัฐบาลนะครับนะว่า ผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับ ไม่ได้มีเฉพาะที่ท่านแจ้งนะครับนะหลายคนเนี่ยนะพอเสียชีวิตเขาเอาศพเนี่ยไปเผาแล้ว นะ เขาเอาศพไปฝังแล้ว อันนี้ผมถามท่านจะนับเขาไหมล่ะ หรือท่านบอกไม่นับอีก นะผมถึงต้องไปขุดมาไงว่า คนเหล่านี้ ญาติเขาเสียชีวิต เขาก็ไม่รู้ทำไงถูกไหมก็เลยเอาไปเผาเลยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมถึงฝากบอกพี่น้องประชาชนนะครับถ้าท่านนำร่างไปเผาแล้วท่านไม่ต้องกลัวความผิดนะครับเพราะว่าเรื่องเยียวยาเนี่ยไม่ใช่เรื่องของความผิดนะวันนี้ ท่านประสบอุทกภัยท่านก็ต้องทำแบบนี้แหละนะครับวันนี้เราพักเรื่องอื่นไว้ก่อนนะเราก็ต้องเอาเรื่องข้อเท็จจริงมาเป็นหลักนะครับนะต้องเอาข้อเท็จจริงมาเป็นหลักนะครับว่า ผมเอางี้ผมจะช่วยท่านให้ท่านเยียวยาได้นะช่วยเอาเงินมาให้ท่านได้เพราะนั้นท่านแจ้งมาที่ผมไม่ต้องไปกังวลว่าเอ๊ะจะต้องปกปิดว่าเอาศพไปเผาแล้วไม่
ต้องบอกเลยว่างานนี้บิ๊กโจ๊กของเราไม่ยอมนะคะทุกคนค่ะต้องบอกว่า
ในยามนี้เราจะไปคิดเรื่องอื่นเอาเรื่องช่วยท่านก่อน
ต้องโดนกันไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยก็ว่าได้ค่ะ
นะเพราะว่าไม่งั้นท่านก็ตั้งหลักไม่ได้นะครับแล้วผมก็จะช่วยบายพาสให้ว่าเอกสารจะต้องใช้ไหมอะไรให้ไหมผมจะไปต่อสู้กับ ในส่วนของการประสานงานให้นะครับขอให้ท่านแจ้งเข้ามา
ครับอย่างเช่นเมื่อวานนี้มันมีการสับสนว่าต้องให้ประชาชนมาถ่ายเอกสารทำให้มันเกิดความล่าช้าต่อแถวยาวอย่างเงี้ยทำไมภาครัฐไม่กดคอมพิวเตอร์สามารถรู้ใครมีเบอร์เรียกบัตรประชาชนแต่ตรงนี้ท่านเห็นยังไงครับ
นี่ไงผมถึงทนไม่ไหวไงก็เลยต้องเปิดเว็บไซต์เองและผมก็จะเอาทีมสมาคมชาวปากใต้มารันเองนะแล้วผม จะช่วยประสานงานให้ด้วย
ทำไมรัฐถึงทำรัฐมันมีหน้าที่ทำนี้ได้แล้วครับปกติ
ก็วันนี้ รัฐล้มเหลวไงถูกไหมครับวันนี้มันไม่มีใครเลยต้องพูดตรงๆนะเครื่องปั่นไฟก็ไม่มีน้ำก็ไม่มีไม่รู้ชาวบ้านเขาจะทำยังไงอ่ะถูกไหมครับแล้วไปบอกว่าให้เขาถ่ายรูป ถูกไหมครับให้เขาถ่ายรูปแอบเอกสารมาเขาจะเอาที่ไหนไปถ่ายเพราะโทรศัพท์มันก็หายถูกไหมครับนะแล้ววันนี้ จะบอกผมว่าเฮ้ยศพมี100 กว่า เมื่อเช้ามีนักข่าวโทรมาบอกไม่เชื่อเลย คือเอางี้ถ้าท่านบอกว่า ศพ500เนี่ย ร่าง500เนี่ยผมยังไปไหวนะ โอเคท่านอาจจะบอกว่าไม่ต้องพันแบบไอ้โจ๊กก็ได้แต่ท่าน600 กว่าเนี่ยมันไม่มีมนุษย์มนาคนไหนก็เชื่อท่านหรอกนะครับเพราะอะไรครับ ผมไปในซอยเดียวนะ ในซอยเดียว ซอยแค่ซอยเดียวแค่ซอยเดียวก็100 กว่าศพแล้วอะนะ นะครับเพราะนั้นก็ต้องกราบเรียนว่าวันนี้ก็ต้องพูดความจริงกันนะครับผมไม่มีอะไรหรอกผมไม่ได้ตำหนินายกไม่ได้อะไรแต่ผมอยากให้เปิดเผยความจริงเพราะผมต้องการรักษาสิทธิ์ของคนหาดใหญ่นะแล้วที่ช่วยสู้ให้เนี่ยนะเพราะว่าผมเห็นใจอ่ะนะครับนะผมเห็นใจนะนะครับนะโอเค
ไอ้เรื่องศพนี่ข้อมูลที่ท่านได้มาเลยจริงตามที่บอก500 500ขึ้นอยู่แล้วนะครับ
อะไรนะฮะ
ศพตอนนี้500ขึ้นเนี่ยฮะ
ศพมันเป็นพันแล้ว
เป็นพันแล้วเหรอ
เอางี้ วันนี้คนที่ตอบว่าศพเป็นพันก็คือเปิ้ลนาคอนนะกับบินบรรลือฤทธิ์ นะครับนะคนอื่นเขาอาจจะไม่กล้าไง
ท่านที่เห็นว่ามีการโพสต์ท้าให้ทางสาธารณสุขนับกันเนี่ย
นี่รออยู่เนี่ยรอก็ปลัดกระทรวงสาธารณสุขใช่ไหมครับ ปลัดกระทรวงสาธารณสุขเขาบอกว่าอะไรนะเขาปลัดกระทรวงสาธารณสุขเขาบอกว่าอะไรนะว่าอย่าเปิดอะไรนะที่เก็บศพให้นับนะจังเลยผมก็บอกผมก็ไลน์ไปบอกว่าให้แจ้งผมเลยนะเดี๋ยวผมจะไปนับเพราะว่าวันนี้ประชาชนเขาไม่เชื่อท่านนะถ้าผมนับแล้วผมจะบอกประชาชนเองว่าศพมันมีแค่100 กว่าแล้วผมรับผิดทุกประการ นะทีนี้ แต่ถ้าศพมันไม่เป็นไปตามนี้ ก็ต้องไปตัดหัวคนบางคนนะที่พูดเมื่อวานเนี่ยนะ ผมไม่รู้ว่าใครอ่ะนะ ผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะแต่ว่า
เห็นบอกว่ามีที่บอกว่าสั่งว่าอย่าเพิ่งเข้าไปเก็บศพด้านใน ข้อเท็จจริงตรงนี้คือเขาบอกกับทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยว่าไงคะ
คืออย่างนี้ ผมก็ต้องกราบเรียนว่า คือเมื่อวานเนี่ยนะฮะมีการ มา เมื่อวันศุกร์แล้วกันมีนักข่าวเนี่ยไปสัมภาษณ์กู้ภัยนะครับท่านหนึ่งนะครับกู้ภัยท่านเนี้ยเขาก็บอกว่า มีคนมีใบสั่งมาว่าอย่าไปเก็บศพที่ลอยอยู่ในน้ำก่อนเดี๋ยวให้รอก่อนนะครับนะแล้วก็ แล้วเขาก็บอกอีกว่าตอนนี้ศพเนี่ยอย่าให้แจ้งว่าถึง100ให้แจ้งแค่80กว่าอันนี้คำพูดของกู้ภัยนะครับซึ่งวันนี้มันไม่ต้องไปปิดนะจะต้อง1,000 ศพหรือ 2,000 ศพหรือ500 ศพเนี่ยก็ต้องเยียวยาเขาอย่างรวดเร็วแล้วผมก็ขอความกรุณาแล้วขอความกรุณาเล่าว่า อย่าไปผ่าศพชันสูตรเลยนะครับนะเพราะว่า ร่างเหล่านี้เขาเสียชีวิตจากอุทกภัยทั้งสิ้นนะครับนะท่านอย่าไปแยกเลยนะขอให้ช่วยครับผมถึงบอกว่านายกรัฐมนตรีท่านใจดำนะ นะท่านจะให้ไป แยกได้อย่างไรนะคือโอเคท่านอาจจะบอกว่าท่านไม่ได้สั่งแต่ท่านเป็นผู้บริหารประเทศอ่ะเมื่อท่านรู้ท่านก็ต้องสั่งว่าอย่าไปแยกเลยนะครับนะให้อันนี้รีบเยียวยาเข้าไปเถอะแล้วก็เยียวยาไปอย่างรวดเร็วเห็นใจเขาเห็นใจเรานะถ้าไม่ใช่ญาติเราเนี่ยเราไม่เข้าใจหรอกนะครับนะผมเนี่ยลงไปแล้วผมสงสารจริงๆนะครับนะเดี๋ยวค่ำนี้ก็จะลงไปอีกนะอะไรที่ช่วยได้ผมก็ต้องระดมทั้งเครื่องปั่นไฟมาช่วยระดมทั้งอะไรรถน้ำมาช่วยนะครับก็ต้องขอบคุณภาคเอกชนนะครับนะระดมเนี่ย ก็มีหลายที่นะจากสุพรรณอะไรต่างๆเนี่ยบอกว่าจะเอาโลงมาให้อีกวันนี้อีก50โลง นะก็มาตอนนี้ ต้องชื่นชมว่าคนไทยรักกันจริงนะครับนะแล้วก็ช่วยกันจริงๆเลยตอนนี้ โลงเนี่ยมาที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูเนี่ยนะตอนนี้ 300-400 แล้วนะครับนะก็ไม่ใช่ผมสั่งนะก็เป็นประชาชนเนี่ยผู้ใหญ่บ้านต่างๆบอกว่า รองโจ๊กผมเอาไปช่วยอีก30โลง40โลงขนไปจะให้เอาไปที่ไหนนะก็ตอนนี้มาเต็มไปหมดนะครับแต่ว่า ผมเปิดเว็บไซต์แล้วนะครับก็ขอกรุณาให้ ประชาชนแจ้งเข้ามาทางเว็บไซต์นะครับนะเพื่อจะให้ ผมได้ช่วยเหลือท่านได้นะครับนะท่านอย่าไปกังวลว่าเป็นเว็บไซต์ปลอมเว็บไซต์อะไรไม่ใช่คอลเซ็นเตอร์นะท่านแจ้งมาที่ผมแล้วกันหักพาน .com ไม่เสียสตางค์แม้แต่บาทเดียวนะครับแล้วผมจะทำหน้าที่ประสานงานให้ท่านนะครับเพื่อจะเอาเงินเยียวยามาให้ท่านนะโดยชัดเจนนะครับนะเพราะว่าเช้านี้ที่ดูอย่างแจ้งมาไม่มากเพราะว่าเพิ่งเปิดเมื่อคืนตอน 5 ทุ่มเที่ยงคืนนะครับนะนะครับผม
ตอนนี้แจ้งมาประมาณกี่รายแล้วคะ
น้อยอยู่ประมาณ10กว่ารายเองไม่เยอะไม่เยอะเพราะว่าเพิ่งเปิดเมื่อคืนตอนเที่ยงคืนนะครับผมเข้าใจว่าวันนี้ประชาชนหลายท่านเนี่ย จะไป แจ้งอะไรก็กลัวหมดแล้วเพราะว่าคอลเซ็นเตอร์มันระบาดจนท่านแหยงไปหมดแต่ว่าหักพาน .com เนี่ยไม่ใช่คอลเซ็นเตอร์แน่ขอให้ท่านแจ้งมาเถอะนะ ผมยิ่งมีข้อมูลผมยิ่งดำเนินการคือที่รู้แบบนี้เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยมีคนในพื้นที่เขาโทรมาหาผมว่า เขาเอาศพไปเผาแล้วจะได้ไหมผมบอกได้นะไม่ต้องกังวลเอามาเถอะ ศพที่ท่านไปเผาก็คือศพที่เกิดจากอุทกภัยนะครับนะเพราะนั้นก็อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ต้องทำต่อนะครับนะโอเคน้องนะ ได้
เอาละค่ะทุกคนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับประเด็นนี้นะคะ สามารถคอมเมนต์ในช่องบอก9เล่า10ของเราได้เลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราด้วยนะคะ